สวัสดีครับ บ่หาบ่ได้กิน Channal มื้อนี้ กุ้ง ไอ้เอ้ยนี่กุ้งเนาะปูนา ปูนากับน้ำจิ้มซีฟู้ดกับอันนี้คือบักหอยเดื่อเด้อครับ บักหอยเดื่อจักเป็นแนวใดบ่เคยกินเทื่อสิลองกินเบิ่ง ปูนา เบิ่งน้ำจิ้มครับน้ำจิ้มซีฟู้ดเผ็ดๆอุ้ยนี่ ฮะ มีผักอย่างแน่เนี่ยถั่ว ผักกาดมีแตง
แตงกวา
แตงกวาอ่ะ วันนี้มากินกับน้องนิวครับ สาวหลาอ่ะ โอ้ยายห่างครับใส่เฮาน้องนิว ใส่ก่อนเลยนี่ กินนี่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 ใส่มือใส่มือยังแสบ ใส่มือ กินว่ามีเขาได้หมดนี่กินกินใส่ดอกคือ
คำใหญ่ๆจ้ะ
เนี่ยเห็นบ่
อืม
กินต่อพี่น้องบ่หันนี่น้องนิวเฮ็ดอัน บักหอยเดื่อเหียเอ้ากินน้องนิว กินหยังก่อนหมู่ บักหอยเดื่อเด้นี่ เออกินเบิ่งนี่นี่นี่อันนี้จิ้มแล้วอันนี้จิ้มไปแล้วครับนี่โอ้หน่วยใหญ่นี่ ตัวนี้บ่ทันได้จิ้มตัวนี้จิ้มแล้วหัวมันคือ เพิ่นเอิ้นว่าบักหอยเดื่อเพิ่นน่ะหัวคือจังบักหอยอัน คือบักหอยทากแต่บ่เป็นแนวใดบ่เคยกินเทื่อลองเบิ่งเอ้าจิ้มน้ำจิ้มเผ็ดๆลองเบิ่งตรงนี้ อุ้ย อื้อหือเอ้ยสดสดสด สดเอาดอก เผ็ดๆนี่อุ้ย แนวใดวะหึ อืม อืมบ่ขม มันดี มันอยู่ขม กิน มันเข้าไป ผมมันลำร้อนหนึ่ง ผมขี่มั้ง พอไปเอาขี่ออก แทบ คือยังลิ้นงัวนี่ คือลิ้นงัว ผม
อืม
กิน กินเข้าไป เอากินปูนี่ ยังบ่ขม กินแตงไปยังขม กินแตงเข้าไปใส่ก่อนมันยังบ่ขมยังหวาน อันนี้ปูครับปูนา แป้งจิ้มซีฟู้ด เข้ากันปะยัง เสียงรถเส้นไก่ตี เพิ่งกินเบิ่ง ออกมาเป็นยังไง บักหอยเดื่อ กันยิ่งขี้น้ำมันขมนี่ บ่เอาขี้ครับพี่น้อง มันสิขม อันนี้ว่ามันขม เอาแบบนี้
ยำคำแรกบ่ทันได้เบิดอยู่
เนี่ยยำมันแหลกกันเหมือนเลยขมนะ นี่ บักหอยเดื่อ บักหอยเดื่อเขาเจ้า แพงเลยพี่น้องราคาแพง แต่ว่า อันนี้มันเป็นคือลิ้นงัวเนี่ยกรุบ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 คือลิ้นงัวนี่ เป็นคือลิ้นงัวนี่ครับแต่ว่าขี้มันขมอำลำคือกันแหละก็เฮากิน อันซอยจุใส่บีขมๆ นี่ ขมอำลำ ขี้นี่ นี่กินโต๊ะ ต่อก็เลย ม้วนผักใส่ก่อน
นั่งเบิ่งไข่มัน
ปูนาใคร กินนี้ไปดีกิน ปูแกะ ตัวนี้แกะแล้วตัวนี้แกะว่ามัน มึงมันพี่น้องกับปูมันครับ ปูย่ามเกี่ยวเขา ตุยตุยเข้ามาไงจิ้ม แดงจึงคืง ครับแกง หอยเดื่อ ตัวนี้จิ้มแล้วเอามึง บักหอยเดื่อคุณนะ บรรยากาศก็รถแล่นขนดินของเรา เพื่อน แซ่บ มากินกับหอยเดือน
บ่กินแล้ว
ชื่อแต่ว่า <laughs> ผมอำลำพี่น้อง ผมอำลำ แซ่บ แซ่บม่วนผักไทย ทำมันยัง ผมอำลำเนาะหอยเดื่อ กำลังเคยกินพี่น้อง หอยเดื่อ เห็นมัน เป็นไงเอามาลองกินมันก็น่า ถ้าผู้เข้ามาก็กินดี มีหนังอยู่สดสด สดเอาสดเอา สดน้ำนัว ที่ปูหน้า <coughs> ไปขุดดูหน้า โน่นทางปากน่น ช่วงนี้หนาหนาวครับ ว่าแต่ใส่ตุ่ม มันเย็นมันหนาว พัก ฤดูการหาตุ่ม ปลาตุ่มไปก่อน พักไปก่อน หากินทางใหม่ เอาลองมึง ลองอันนี้ปูครับหอยเดื่อใส่กันมึง มันเป็นไง ลองมึง
สิแซ่บบ่
แต่บอลองมึง ทำมึงไงครับ ตัวหนึ่งมันตัวหนึ่งขม กับขมแห้ง พอดี พอดีกิน
กะปูไข่ก็หลาย
ดูใครหลายนิ้วมากวะ
มัก
แล้วไปหาใหม่ ขึ้นภาพ ข้าว อยู่คู่ กับเสียม กระดองกับตัวมันหนึ่ง นี่ตัวมัน เผ็ดน้ำจิ้มเผ็ดนัวๆ
บ่ได้เอาข้าวเหนียวมานำ
มีข้าวเหนียวสุดยอดเนาะ ไม่ได้กินกับข้าวเหนียวครับ กินได้ดอก ธรรมดา เยี่ยมมือ เยี่ยมมือรวบ
ของดีก็ต้องเลียมือ
แซ่บ อย่าลืมนะครับ บ่หาไปกิน Channal ฝากช่องน้อยๆ ไว้นำนะครับเด้อ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดกระดิ่ง
กดแชร์
กดแชร์ด้วย อย่าลืมกดแชร์ครับ คนละแชร์ละแชร์ได้ครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไป
กดซับสไครบ์
อ่ะ นี่ ซดเอาคือเก่า ขมๆ บรรยากาศยามหนาวครับ เกี่ยวข้าว กำลังเกี่ยวข้าวดอ บ่มีนานำเพิ่น เลยบ่ได้เกี่ยว ฝากติดตามนะครับ บ่หาไปกิน Channal แซ่บบ่
แซ่บอีหลีจ้า
เยี่ยม อ่ะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ พ้อกันคลิปหน้า สิหาแนวมากินให้พี่น้องเบิ่งอีก แซ่บๆ ถ้าได้กินมันดองปูเลย สิหาแนวมาเฮ็ดสู่กิน ลาบปลาโขงบ่
กินก้อย
ก้อยปลาโขงบ่
ก้อยหมูดิบ
ครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ